บ่ครับฟินครับ ถามอีหลี มันน่ามาไหมครับ ใครชุดดำหน้าร้าน ไม่รู้ครับ อันนี้ยังไม่หมดนะครับอันนี้ยังไม่หมดเลย เด็กเสิร์ฟก็15คนแล้วนะครับผม น่ามาไหมครับพี่ๆฟินคลับนะครับ บาร์โฮส ขอนแก่นนะครับบาร์โฮสขอนแก่นฟินคลับนะครับผม พอดี 2,000 คนครับเป็นตาจกอยู่ไหวตายแล้ว เขาบอกว่าเป็นตาจกแท้ป่ะท่านปะ
จกใครครับ
เอะ จกไม่ยากหรอกขอให้มาก่อนเถอะ
จกไม่ว่าผมไม่มา
จกไม่ว่าแต่อย่าดึง
จกไม่ว่าแต่อย่าดึง
เปิดวันที่1 เมษายนใช่ไหมคะใช่ครับวันที่24 25นี้มันมี live streaming กลุ่มปิดนะครับผมทุกคน เหมือนเราเปิดจริงๆจังๆ อุ้ยเดี๋ยว เชิญชวนคนหน่อยครับ คุณโกกิครับ เชิญชวนนะครับ
ทุกคนค่ะวันนี้มานะคะที่ฟินคลับนะคะ อยากจะบอกเลยว่า วันนี้ทุกคนจะฟินจะมีแต่ความฟินกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยหนุ่มๆเอาวันนี้ตื่นเต้นกันไหมคะ
เต้นครับผม
จริงอ๋อ เออจริง ๆ วันนี้สามารถมันเป็นกลุ่มปิดเนาะทุกคนสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วมาให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะให้ดื่มออนไลน์ได้
ใช่
แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าหน้าร้านจะประมูลแค่หน้าร้านเท่านั้น
ใช่
ส่วนออนไลน์ก็คือให้ดื่มตามที่ลูกค้าให้มาเลยเราจะไม่ได้ประมูลกัน
เหมือน ใช่ไม่ได้ประมูลกับหน้าร้านนะครับ
เพื่อเป็นการทดสอบระบบร้านเนาะได้ยินข่าวว่าคนนี้ฮอตมาก
ใช่ นี่ครับ 1,900แล้วเนี่ย
ปุยสวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเอาหมายเลขกันนะคะ โอเค
อยากเอาเบอร์เดิม
อันนี้หมายเลขเราจับฉลากหรือว่ายังไงคะ จะจับฉลาก
โอ้ย
โอเค
จนว่ามันเขาอันโฆษณา
เพราะว่าเดี๋ยวแผงหน้าเราค่อยจะหมุนว่าใครเป็น top 10เนาะ
เดี๋ยวทุกคนเบอร์เอาใหม่นะครับทุกคนเบอร์เอาใหม่เลยเบอร์จับฉลากนะครับไม่ใช่เบอร์เดิมนะครับ ไม่ใช่เบอร์เดิม ห้องโฆษณาตะมักดี คือ จับฉลากใหม่นะครับเบอร์นะครับผมเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันจับฉลากใหม่ครับ นี่ไฟ แสงสีเสียง อันนี้ยังไม่อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ อันนี้แค่น้ำจิ้ม แค่น้ำจิ้มเลยนะครับผม เอาเบอร์ตามขนาด เป็นคนไรหล่อเป็นคนกาฬสินธุ์ครับ ไม่รู้ว่าเบอร์ตามขนาดคือยังไง อันนี้มุมอันนี้ VIP อันนี้โต๊ะ VIP 4 5 เอ้ย5 6 7นะครับเบอร์7เดี๋ยวจะ exclusive กว่าเพื่อนเพราะว่าอะไร มันเป็นมุมเลยมันเป็นมุมนี่เลย เขาเรียกว่ามุมอะไรนะ มุมว่างสนุก มุม มุมว่างสนุกเลยแบบ มุมเงียบเลยอะ มุมจกเลยเอามุมจกกันมุมจกอันนี้5 6 7 1 2 3 4 5 6 7นะครับผมมุมนั้นจะมืดที่สุดนะครับ โต๊ะที่7นะจะมืดที่สุด นะครับโต๊ะที่7นะ มาอะไรมา แต่งหน้าแล้วบ่ ดิวแต่งหน้าแล้วบ่5 6 7แล้วก็อย่าลืมมาดูกลุ่มปิดนะครับผมมีค่าย ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็มีสตรีมมิ่ง ไลฟ์สด กลุ่มปิดเนี่ยจะมีเป็นกล้องใหญ่เลยนะครับ กล้องใหญ่เหมือนวันออดิชั่นแล้วก็เป็นกล้องเดียวกันกับที่เป็น เดี๋ยวให้บอสเชิญชวนซื้ออันนี้กัน บอสครับตัวแล้ว บอสครับไอ้ซ้ำคนเบิ่งอะไรเชิญคนเขามาซื้อกลุ่มปิด
ป๊า ด1,900เลยเจนี่ มาพี่น้องเทิงสื่อกลุ่มปิดเทิงมาหนางาน มีเขาเรียกว่าอะไรมีดื่มออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม อะไรนะแม่ ประมาณ4 ทุ่มแม่ แต่ว่าเราไลฟ์เปิดไลฟ์แต่2 ทุ่มแล้ว แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
คนดูเยอะจัง
อุ้ย2,000เลยได้บอส เขาเห็นผู้ชายรอเนาะว่าไงครับทุกคน กำลัง จับ เบอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เอฟอะไรบ้างนะ
5,000ยัง5,000ยัง
ฮะ
5,000ยัง
คนเบิ่งพันเก่าอยู่เก่าละ กลุ่มปิดทางช่องทางไหน ทางเพจนี่ตามพี่คนนี้เลยเนี่ยค่ายโตเกียวมิวสิกครับเนี่ย โอเคถ้าจะซื้อ กลุ่มปิดนะครับผม เพจแอปฟ้านะครับผมสวัสดีครับผู้จัดการครับผม
สวัสดีครับกี่คน
ตอนนี้1,900 คน
มาทุกคนเลยนะครับ1,000
1,900
คนมาทุกคนเลยนะครับ
มาทุกคนเนี่ยถ้า1,900 คนมาทุกคนเนี่ยคุณจะมีที่รับรองให้เขาหรือเปล่า คุณจะมีรับรองให้เขาหรือเปล่าครับ
โอนไลฟ์สดดู2,000
ใช่แล้วอ่ะ
คนดู500
ถามว่าถ้าสุดนี่บอกว่าคนที่ดูอยู่อ่ะมาทุกคนได้ไหมน้องเลยบอกว่าถ้ามาทุกคนกูจะมีวิธีการ
ให้เขาขี้ข้อกันเล่นจังสิ
มาทุกคนก็ต้องเอาไปทีโฮสไปตั้งหน้าร้านแล้วล่ะ
เชิดสิงโตไปเลยเปิด
ผมก็ต้องไปตั้งหน้าร้านเนาะ
โอนวันนี้โอนออนไลน์ได้โอนดื่มออนไลน์ได้เลย
ครับ
เริ่มแล้ว
อะไรเงี้ย
ครับ
สามารถให้ได้ให้กำลังใจน้องน้องวันแรกอยากไม่อยากให้ทุกคนอ่อมเลยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมี กลุ่มปิด
กลุ่มปิด
สามารถดูได้นะครับในกลุ่มปิดนะ
ซื้อบัตรคือ129 บาทนะครับทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับผมทางเพจค่ายโตเกียวมิวสิก129 บาทสามารถดูได้ทั้ง2วันเลย2วันคืออะไรวันที่24 25นี้มี live streaming กลุ่มปิดค่ายศิลปินโตเกียวมิวสิกนะครับผมบอสสิเอากล่องวายุเอาสกายเอาสแตม เอาศิลปินในค่ายนี่มาลองแต่ว่าเอาคนที่อายุเกิน20มาร้องเพราะว่าน้องลีโอน้องอะไรยังเข้าไม่ได้นะครับอันนี้คือ โอนออนไลน์ผู้เบาก็น่าได้นะครับผม ทักไปทางเพจเอ ฟินคลับเลยครับ ว่าอยากให้ลิงก์ออนไลน์น้องคนไหนนะครับผม ผู้ใหญ่บ้านลูกๆเจ้าคือรอแท้โอ้ยรอตัวครับ รอทุกคนนะครับ รอทุกคนเลย เนาะไลฟ์สดก่อน
ดีมากๆก็คือ
ช่วงไหนเมาสะล้วนนะบ้างมา
นั่งก่อนครับ
เรามียาสตรีตามเพียงข้างให้เคี้ยว2 เม็ดก่อน
จริงเหรอ แจกทุกคนหรือเปล่าครับมาม่าครับ อันนี้คือกำลังจะจับฉลากเอาเบอร์กันนะครับผม ทุกคนยังไม่รู้จากยังไม่รู้เบอร์นะครับยังไม่รู้เบอร์เดี๋ยวผมจะ
เลือกสีเลือก
คนพูดชื่อสิงเก่งครับชื่อสิงเก่งจ้า
54แล้วโอเค
ชื่อสิง
ฉลากปะเนี่ย นี่จับฉลากจริงปะเนี่ย 54สบายใจแล้วอย่างน้อยก็เลขสวย
แมนใช่ครับ ผมชื่อสิงห์นะครับสิงเก่งครับ มาม่าสั่งชื่ออะไรครับมาม่าสั่งชื่ออะไรครับ
ครับคอปเตอร์ครับ
มาม่าสั่งเดอร์บแมนเด็กโฮเดอร์ รอบปันนี้ จะมาแย่งดิ่งน้องๆบ่ได้ดิ
อ่ะของสิง
ได้แต่งหน้าบ่แต่งอยู่ครับผม
ไม่ถูกใจเจมันไหนถ้าไปทางนี้หรอ
แต่งอยู่ครับ
อันนั้นสิงไปกับสิงโตเก่ง
เอามาให้จกก่อนเนี่ยเอามาให้จกก่อนเนี่ยสิได้ไปไล่สด
อ่ะ อันนี้ number 05แป๊บนึงอ่ะ
พี่สิงห์เก่งสองดื่มได้ครับ
อุ้ยขึ้นไอ้เบิงใส่เร็วๆแน่
โอนมาเลยหลังไม่ครับ
30ครับ
พี่มา
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ครูแบร์ครับครูแบร์
ครูแบร์
เขาถามว่าให้มาม่าได้ไหม
ได้ค่ะได้มาม่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฟางมาม่าซีเจ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เด็กก่อนนะครับ
เอา
หยอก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 
คุณจะงามงามน้ำใจ
โอ้ยมีแต่คนมีลายเซ็นนะนี่
อ่ะอันนี้ต่อไปลูก
มาม่าคือเหลี่ยมมองๆนะครับมือนี้
วันนี้มาม่า
ผมมีก็ต้องมี
หรูหราเป็นเพชรเป็นพลอย
เอาผมบอกเฮ้ยเนี่ยมเห็นอยู่ด้วยนี่
ก็เลยเจ๊
บอกให้บุญมันนำผ้าซะ เออมันสูงๆไปเลย
78 ขอ ของ สี่เลขสุดท้ายหน่อย ที่น่าจะคุยกับไว้กับมา
ผมได้78นะครับ
ประมาณ80รับขึ้นมา
สี่
78
สี่สี่อันนี้นะ
ไม่ใช่
ฝากร้านด้วยนะครับ บูแบร์บูแบร์โอ้นี่เด้ ร้านเจ้าบ่เนี่ย
ใคร
ฮะ จาก สวัสดีครับกลุ่มปิด78นะครับผม F78 นะครับผมได้ ไหน
เดี๋ยวพึ่งนะลูกให้มันเป็นใครเสร็จแล้ว
78ใช่
ใครเสร็จแล้วเดินออกได้เลยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งเดิน
เดี๋ยวอันนี้เขาจะอธิบายอีกรอบนึงอยู่ค่อยว่ากัน78ครับผมฝากนะครับผม F78 สิงเก่งครับ ไม่เขียนว่าไปเลยย้อนเสียง78ครับทุกคน ขอบคุณครับ ทักไปทางเพจร้านก็ได้นะครับผม ถ้าใครจะให้ดื่มออนไลน์นะครับ
เล่ม7ครับเล่ม7
แป๊บนึงนะครับผมเขียนอันนี้เอาไปถือนะไปถือข้างนะ
พี่สิงห์เก่ง
สิงเก่งได้เล่มยัง
ยังไม่จับมาตรงนี้ได้เลย
สวัสดีครับ
หมายเลขนี้ด้วยเขียนหมายเลขตัวนี้ลงด้วย
อ่ะพี่ถือโอเคโอเคโอเค จอง30ใช่ไหมครับได้เลย
ใครจะไปจะออกได้
ฝากด้วยนะครับ F30 ครับ
รอเอง อันนี้08
คนดูเยอะมาก ใช่ครับมีแต่คนหล่อๆมีคนหล่อเยอะมาก 79ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะครับฝากทุกคนด้วย
79ครับ
ตื่นเต้นแทน ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย F30 ครับ
9ครับทุกอย่างลงท้ายด้วย99ดี
แต่มันก็ตอนแรกเนาะ
พุทโธธรรมโมสังโฆลูก
วันนี้เปิดวันแรกเหรอครับไม่
นึกว่าเบอร์50เบอร์เดิม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับคือเปิดวันแรกเนี่ยคือวันที่1ใช่ครับ แต่อันนี้คือเหมือนทดลองดูก่อน ทดลองดู2วันก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
นะครับได้เบอร์38นะครับ
อันนี้จะเป็นเบอร์กลุ่มปิดนะครับ
นี่เบอร์กลุ่มปิดเหรอเบอร์ร้านด้วยครับ
เบอร์ร้านด้วยเหรอ
ใช่ครับเบอร์ที่เราต้องใช้ที่ร้านด้วย
30ครับ
1,200 1,200เริ่มกี่โมงครับวันนี้เริ่ม2 ทุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ แต่ว่าขึ้นไลฟ์น่าจะประมาณ 2 ทุ่ม 40ประมาณ 2 ทุ่ม 40
38ทำทรงนี้หล่อเข้มมาก หล่อเข้มมาก
ครับ
หล่อเข้มมาก
แล้วก็ไปเลยพี่ได้เบอร์อะไร38ข้างหลัง38เบอร์อะไรนี่ครับเบอร์ผม38เลยครับใช้เบอร์จริงวันนี้เลยครับผม วันนี้กำลังจับฉลากเบอร์กันอยู่ครับข้างหลัง
จะเป็นเบอร์
จะเป็นเบอร์ใหม่นะครับพี่สิงห์เก่งก็จะเป็นเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับพี่สิงห์ก็ไปเสร็จแล้ว
พี่สิงห์ได้78
ทุกคนก็จะได้เบอร์ใหม่หมดเลย
จาก50นะครับจาก50อันนี้ผมเปลี่ยนเบอร์เป็น30แล้วนะ
ใช่
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เบอร์เอ็นดูน้องๆทุกคนด้วยนะครับไปคุยกับพี่สิงห์เก่งต่อครับ ไอสิงห์ครับที่กล่องเท่าไหร่
ก็มาช้าเกิน39ครับ39
ช่วยอะไรไหมคะ
อันนี้คุณหมอได้ F อะไรครับคุณหมอ
79ครับข้างกันเลยครับ
79เหรอเอ้าทำไมผมได้78นะ
ถ้าเราเกิดมาคู่กัน
โอ้ โหได้ในเห็นยังเยอะเลย เจนควรเป็นคู่จิ้นแล้วไหม
ต้องเหมาคู่นะครับต้องเหมาลงคู่นะ
อันนี้39น้องฟอร์ดนะครับ น้องฟอร์ดได้39ครับฝากด้วยครับ F39 นะครับ
เอ็นดูเรามาดูเอ็นด้วยนะครับสวัสดีครับคุกกี้ครับ33ครับ
33
แสดงว่าเราต้อง
ฟินแลนด์ใช่ครับใครได้เบอร์อีกแล้วใครได้เบอร์แล้วจะได้ แนะนำให้ อันนี้ได้เบอร์อะไรครับ
เบอร์32ครับผม
32น้องณนนท์นะครับ ก่อนหน้านี้ได้ F20 อันนี้ไม่เป็นทางการแต่อันนี้คืนนี้คือ32นะครับ
เฮ้ยใกล้กันเลยอ่ะ
32
ใกล้กันเลย
32
นี่
30อันนี้38
38นี่30
ภูแบร์ได้30
มีคนหลงมีคนหลง มีคนหลง
อกซ้ายนะคะติดอกซ้ายโอ้ถูกต้องอ๋ออันนี้อ๋อซ้ายถูกต้องซ้ายถูกต้อง
ใครใช้
โอเคถูกต้องนะ
อันนี้ได้ F เท่าไหร่ครับ
ใครจะใช้ชื่อ
F เท่าไหร่ครับ
จริงเลย
F 60นะครับ
หรือว่าชื่อใน ใช่แนะนำชื่อในวงการที่เอาถือว่าใครโปรโมทก็ใช้ชื่อในวงการหมดเลยแล้วก็แนะนำว่าสมุดตรงนี้ได้ทุกคนใช่ไหม เขียนเบอร์ตรงนี้เลยค่ะเขียนว่าตัวเองได้ F อะไรแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองด้วยนะ
ชื่อด้วย
หายมีเข้า
จะได้ไม่หลงกันด้วย
ใช่จะได้ไม่หลง
ไปหาปากกามาอีกไหมห้อง
เป็นแค่เบอร์นี้เป็นแค่เบอร์2วันนี้ใช่ไหมหรือว่า
ก็ต้องเขียนไว้ก่อนไง2 วันอ่ะไม่แน่อาจจะใช้เบอร์นี้เลย
ครับ ได้เบอร์ น้องปอเปียะได้เบอร์อะไรครับ21น้องปอเปียะได้21นะครับผม มึงสิมาหลงคนสิเปกูยากอีกละ เบอร์เก้า
โอ้ใครแต่งตัวเสร็จแล้วไม่ต้องเป็นห้องแต่งหน้าแล้วนะหาที่นั่งเลยนะคะ
ฮะ ฮะ เขียนก่อนเลย มานะครับ39นี่ไงครับ อันนี้คือเปลี่ยนเบอร์กันหมดเลยครับ
เปลี่ยนเบอร์
คือจับฉลากเปลี่ยนเบอร์ทุกคนนะครับไม่ใช่เบอร์ตอนออดิชั่นนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่เบอร์ออดิชั่นนะครับอันนี้เบอร์ใหม่นะครับ